ที่ เปิด
ข้างหลังพร้อมหรือยัง
ข้างหลังพร้อมหรือยังข้างหลัง พร้อมขอเสียงหน่อย
เอาเดี๋ยวลองดูข้างหลังมา ลองกล่าว เออกล่าวสัน เอ้โยมกล่าว โยมไม่กล่าวกล่าวแล้ว เนี่ยโยมกล่าวได้
กราบเรียนนะครับ พระครูพิพัฒน์ญาณกิจนะครับเจ้าพระตำบลตะกุปราสาททองประธานในพิธีในวันนี้นะครับ กระผมในนาม ตัวแทนผู้จัดงานสืบสานประเพณีวัฒนธรรม แซนโดนตาประจำปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดของชุมชนวัดฉันเพล ซึ่งประกอบไปด้วยชาวบ้านฉันเพลหมู่ที่หนึ่ง ชาวบ้านฉันเพลหมู่ที่สอง แล้วก็ชาวบ้านฉันเพลหมู่ที่ห้าน้องไซและก็บ้านนครบุรีศรีด้วยในวันนี้นะครับ ซึ่งประเพณีแซนโดนตาประจำปีนี้ก็วัตถุประสงค์เพื่อ สืบสานวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามของ
พี่น้อง ชุมชนเชื้อสายเขมรนะครับ
สืบสานประเพณีดีงามของพี่น้องชุมชนเชื้อสายเขมรนะครับที่เห็นความสำคัญต่อบรรพบุรุษของเราผู้ได้รับชีวิตไปแล้วนะครับ ก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่ ผู้ล่วงลับชีวิตนั้นได้ มารับเครื่องเส้นไหว้ที่พวกเราได้ดำเนินการตั้งแต่เช้าแล้วครับวันนี้ก็พระคุณเจ้าได้เริ่มประเพณีด้วยการทำกระบวนแห่เพื่อให้เราได้แห่กระเชอดนตาไปบำเพ็ญกุศลในค่ำคืนนี้ที่ วัดฉันเพลของเรา วันนี้ทั้งสามหมู่บ้านทั้งสี่หมู่บ้านนะครับของชุมชนวัดฉันเพลของเราก็พร้อมแล้วขอกราบนมัสการพระคุณเจ้าพระปรัชชีวินสวากาโม พระครูพิพัฒน์ญาณกิจนะครับเจ้าพระพุทธครูปราสาททองได้ ดำเนินการเปิดประเพณีแซนโดนตาณบัดนี้กราบนิมนต์ครับ โอ้ดังไหมครับขอเสียงเลย สาธุ สาธุขอเสียงประเพณีแซนโดนตาฉันเพลหน่อยครับ ไปท่านนายกครับ ครั้งที่สอง ครั้งที่สามนะครับท่านผู้ใหญ่สมชาย
สมชายเลยนะ
นุ่มรอง สมชาย ยิ้มเห็นฟันหน่อย ไปใหญ่ประมวลบุญชื่นนะครับ โอ้ ขอบคุณเครื่องแต่งตัวสำหรับเสียเสียบ้านน้องไซด้วยนะครับห้าพันบาทครับเครื่องแต่งตัวนางรำของเราครับเสียน้องไซตบมือได้ด้วยนะครับ
เตรียมเลยเอาตัวนี้ยกอันนี้ออกเลย